สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านในวันนี้ผม EETYIOPLN2 ซึ่งผมตื่นมากลางดึก เพราะผมฝันร้ายเป็นอย่างมาก แล้วผมนอนไม่หลับเลยผมจะมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมดู ซึ่งมันเป็นสิ่งที่คุณไม่รู้ใน The Digital Circus Tower Defense คุณไม่รู้หรอก เรื่องเนี้ย ผมเห็นยูทูบเบอร์หลายคนแล้ว ไม่รู้ว่าเขารู้หรือเปล่า แต่ผมคิดว่าน่าจะรู้นะ แต่แค่เขาไม่อยากทำ เวลาเล่นด่าน มีใครเคยสังเกตบ้างหรือเปล่า มีใครเคยสังเกตอะไรบ้างไหม ว่ามันมีอะไรบางอย่าง อันนี้รับรายสัปดาห์นะ ผมเข้าใจชวนบอก ต้องรับรายสัปดาห์ สัปดาห์หนึ่งจะเปลี่ยนเป็น 1 วันเลย ถ้าผ่านแล้ว 1 สัปดาห์ คือคุณต้องมารับเป๊ะๆ เป๊ะๆ เลยอะ รับตั้งแต่ 6 โมงเช้ากำลังดี แล้วผมไปเจอบั๊กบั๊กหนึ่ง ผมเข้าโหมด easy แล้วผมทำ quest แรกเสร็จอะ แล้วผมได้ gem มา 400 อะ โคตรบั๊กที่วิเศษที่สุดในโลกเลยอะ ไม่รู้ว่าเป็นโบนัสเสริมหรืออะไร แต่นี่ ผมลงแค่ easy บอกไว้ก่อน ผมไม่มีแร คุณดูนี่นะ แป๊บนึง วางตรงนี้ เห็นไหม คุณเห็นถึงสิ่งนี้หรือยัง นี่ คุณเห็นหรือยัง ว่าเราขวางบอทได้ไหม เดินกันหางไปไหน หางไปไป วางลาคาท่าไว้ตรงนี้ดีกว่า มาวางไว้ตรงนี้ โอเค แล้วก็ไปเลยด้วย เดี๋ยวเร่ง speed ให้ ถ้าเร่งไม่ได้ ทำได้แค่ยับยั้ง ยับยั้ง โอ้ย บอกเลยไปที่อีกระถีบมากอะ โคตรเมกะทีฟเลย กูเราสั่งไว้แบบนี้ก็ไม ไม่ไหวนะเนี่ย เรื่อง skip wave อันนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ การ skip wave ของแบบนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าเทียบ Toilet Tower Defense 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 อัปเกรดไป มันจะมาตายเพราะติดผมเนี่ย มันมาได้หลายตัวมากเกมเนี่ย ล่าสุดผมวางพอมนี่ได้โคตรเยอะเลย 20 ตัวได้มั้ง มันเรียกเยอะ ใช่ใช่ใช่ 1 วิมันก็ไม่ได้ช้าเลยหรอก 2 วิมันก็ไม่ได้ช้าอะไรมากหรอก แต่แค่มันโชคดี กาก ได้มันก็อาจจะดีกว่าป้อมนี้หน่อยอ่ะ อาจจะดีกว่าป้อมนี้ แล้วก็เสียคือตีช้าโคตรๆเลย ตีช้าเป็นอย่างมากนะ ไม่ได้เห็นไปแล้วนะ ว่าผมสามารถเหยียบเบียงพวกนี้ได้ ชอบเลยอ่ะ รักเลยอ่ะ ตอนนี้รักเลยอ่ะ มามารวมกลุ่มตรงนี้ มารวมกลุ่มตรงนี้ แล้วแกก็จะได้เป็นหนอนที่รวมร่างกัน มันก็ตายกันหมด ไอ้พวกบางตัวผมยังไม่สามารถดันมันได้ ผมดันได้แค่บางตัว ผมชอบไอ้ม่วงนะ มันดันได้สะดวกดี มันใหญ่ มันดันได้สะดวก มันดันได้แค่ตัวที่เราโดนอะ เมื่อกี้นี้เนี่ยคือบั๊ก เราจะดันให้มันไปทางซ้ายก็ได้ หรือจะดันให้มันพุ่งไปข้างหน้าก็ได้ แต่อันนี้คงทำไม่ค่อยได้หรอก โอเค อยู่ในเส้นทาง เฮ้ย เฮ้ย ดักไว้ ดักไว้ตรงนี้ เฮ้ย บ้านตู้ โอเค ยังไม่แตก สบายมากเลย ไอ้ดาวพวกนี้ผมไม่สามารถดันมันได้ ผมบอกแล้วว่าดันได้แค่บางตัว ทะลุปรุโปร่งเลย เห็นไหม แต่พวกนี้ ไอ้พวกนี้ผมก็ดันไม่ได้ ก็ผมเคยลองแล้ว มันไม่ได้ มัน not good อะ เออ มันทำไม่ได้ มัน not good แล้วมันไม่ดี แต่ผม no way ว่าทำไม่ได้ no way ไม่มีวัน ผมเหยียบหัวได้แหละ ฮะ เมื่อกี้อะไร เออ ตัวไม่ได้เอาเองอะ ผมคิดว่าอย่าไปเหยียบหัวลากาธาเลยดีกว่า เพราะเหยียบมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะ มันไม่ดีอะ แล้วก็อย่าเอามันมาด้วย มาปั๊มนี่มากดีไหมเนี่ย แต่มันกากอะ ไม่เดี๋ยว ความจริงก็คือไม่ค่อยอยากอัดคลิปหรอก เพราะทำไปก็ไม่ได้รายได้ ผมไม่ได้สมัครกับ Google อะ บัญชีคลิปอะ พวกคลิปที่ลงมันไม่ได้สมัครกับ Google แค่นั้นไม่พอนะ ผมยังแบบติดลิขสิทธิ์สักรอบ แต่มันไม่ได้เป็นปัญหาอะไรของผมหรอก เพราะว่าผมเคยบอกไปแล้วว่าอะไร ผมเคยบอกคุณไปแล้วว่าผมทำ YouTube ไม่ได้รายได้อยู่แล้ว ซึ่งติดลิขสิทธิ์ไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอก ไม่ได้ทำอะไรให้มันห่วยขึ้นหรอก ติดลิขสิทธิ์ไปแล้วก็ช่างมันเถอะ เพราะอย่างที่ผมเคยบอกไว้หลายคลิปว่าผมทำคลิปแล้วไม่ได้รายได้ ผมไม่มีรายได้มั่นคง ฉะนั้นผมจะไม่เติมเกม ตราบใดที่ผมยังไม่มีรายได้ที่เกี่ยวกับ YouTube อะนะ No the auto skip wave. No the auto skip wave. สวยแล้วจ้า เออ คนนี้ ด้วยเพิ่งรู้อะเพราะปกติมันกดไม่ได้ มันวางได้กี่ตัวเนี่ย ฮะ ฮะ What the What the dev What the dev What the hell ลากาท่ากูกลายเป็นตัวไอ้ห่าเลย What the 20 ตัวโอ้เยอะนะลากาท่าเลย กลายเป็น21ตัว โคตรแหลกเลย มันจะจบไปพอแล้วใช่ไหม เนื้อฉันหล่นเลยอะ ยังไงมันก็ผ่านตรงนั้นไปไม่ได้หรอก เอาจริงดิ ทำไมผมได้เพิ่มขึ้นมาเป็น 70 เพื่อนผมได้ตั้ง 50 ทำไมมันเพิ่มมาได้ แปลกประหลาด เฮ้ ทำไมอยู่ดีมีตังค์ 200 ก็ไปสุ่มเลยสิ เย้ ได้ตัวไม่ซ้ำกันเลย ออกไป เข้ามา มันก็ดี ฮะ ไม่อะ หนูคันทุกตรงอะ ตรงเท้าก็เป็น ตรงมือก็เป็น ผมไม่เอาดีกว่า คิงโก้โคตรกากเลย อยู่นี่นะคุณ ได้ไป 100 ถึง 500 อันนี้ได้ไป 100 ถึง 500 คูลดาวน์ 1 ถึง 0.5 คูลดาวน์อันนี้ก็ 1 ถึง 0.5 อันนี้ช่วงก็คือช่องของมัน 7.5 ถึง 15 อันนี้ 7.5 ถึง 15 เหมือนกัน แต่แค่ต่างกันตรงที่ไอ้นี่มันหน้าเศร้า แล้วไอ้นี่มันหน้ายิ้ม แต่มันก็พลังเหมือนกันเป๊ะๆเลยอะ มันต่างกันตรงไหนวะเนี่ย ถ้าเราสุ่มได้สีตัวนี้ จะได้ตัวนี้มาเหรอ รางวัล roblox น่าจะใช่มั้ง โอ้ ผมไม่รู้อะ เรียกร้องได้แล้ว เรียกร้องครับ เรียกร้อง คนที่ได้เป็ดมีกี่คนละ 1,000 คนแล้ว เราอาจจะดูโกโลโกโซไปหน่อยเถอะ น่าจะได้ตังค์เยอะน่าดู นี่ ฉันไม่มีอ่ะ เอ๊ะ ฉันจะเก็บเพชรเอา เออ นี่ไง บัตรของฉันชนะ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ บ๊ายบายกับหน้ามืด